ใส่ครับชิง ชิง ตี ใบ แล้วก็2 1ขึ้นมา สวย damage ดีกว่า อย่าเอาตายนะพี่มาแล้วน้อง สวัสดีครับ แปะ อ้าว สวัสดีครับ แปะ แปะ นี่ไงเหยื่อมาแล้ว2 1 2 2 2 4เรียบร้อยครับ การ combo 1 2 1 ulti นี่ก็มีคนซวยแน่นอนครับ ยกไปแล้วไม่ใช่เหรอเราอะนี่เน่นี่เน่แล้วจะไปไหน อะไรครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับเข้าสู่ช่อง HybridX กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมหรือในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น YENA นะครับเนื่องจากว่าวันที่ 12 ตุลานะครับหรือวันนี้ มีการปรับ patch ใหม่มานั่นเองนะครับก็คือลดความเสียหายจาก 35% นะครับเป็น 40% นะครับแล้วก็เลือดพื้นฐานนะครับผมพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเฮ้ยมันเล้าหรือจังวะ เอาใช่ไหมมึงเอาใช่ไหมเนี่ยเล้าหรือเหรอ สวยเพื่อนแม่งเล้าหรือจะจัดโอ้ my god โอ้ my god รอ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 เพื่อนใจเย็นมันเล้าหรือจัดคือมาถึงมันก็เวทปากกันเลยเหรอวะฮะ เวอร์เกินปุยมุ้ยฟาร์มก่อนครับก็อันนี้เราเล่นเป็น YENA jungle นะครับผม บอกเลยว่า damage นี่รุนแรงจัดๆอย่างแน่นอนรอแป๊บขอฟาร์มก่อน มาถึงก็โดนเวทป่าเลยกลับบ้านและเจอกัน เดี๋ยวผมจะมาเป็น skill หนึ่งนำเหมือนเดิมนะครับผม YENA ปรับ patch ใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับพวก damage อะไรแบบนี้นะครับมันแค่เหมือนว่าปรับให้มันถึกขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันได้ เลือดพื้นฐานนะครับแล้วก็ได้ถึกขึ้น 5% นะครับ ส่วน damage ก็ยังเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะยังน่าเล่นมากขึ้นไหมนะครับหรือว่าเหมือนเดิม ไป เอาใช่ไหมคือเอาใช่ไหมเอา เอาดิเอาดิ ใบใบแล้วผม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 ใบ แค่นั้น แรงนี้มันมีแต่เฮาห้าไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาระวังเพื่อนใส่นัว ใส่เลย ใส่ครับชิง ชิงตีใบแล้วก็2 1 1เอ้ยเฮ้ยไอแพนด้ามันย่ำกระหม่อมเลยวะนี่มันจะย่ำลาดผมใช่หรือไม่ ไปครับดักได้เนี่ยตีได้ตีได้นี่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 ได้ เอาเพื่อนเอา ก่อนเลยเอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลยครับจาน สวยครับผมสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย nakroth จะเข้าเหรอเฮ้ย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 ไปโอแหลมสวยช็อตนี้ช็อตดีมันจับแล้วมันจับแล้วโบมันจับแล้วโบมันจับแล้วโบเอาใครก็ได้ถ้ามันจับแล้วนี่เน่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 สวยครับผมโจ๊กเกอร์เหมือนว่าทีมเราจะเก่งมากเลยเนี่ยโหมาว่ะโซโล่เวอร์จัดจัด เดี๋ยวตีมังกรเฮ้ยได้ต่อแน่ได้ต่อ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 ได้ต่อได้ต่อได้อย่างงี้ มันไปแล้วว่ะ ว่าโจ๊กเกอร์เราโคตรเป็นงานคนดู เก็บคุณนิดไว้ แล้วก็ใน patch นี้นะครับผมเห็นเขาบอกว่าล็อก shield สามารถกดได้แล้วด้วย กดขนาดโดนจับได้ไหนๆแล้วก็เจอ อารัมพอดี เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูว่า มันจะ กดใช้ในระหว่างที่โดนจับได้หรือเปล่าโอ้โหของแท้เลยว่ะ ใส่นัวได้นะแพนด้าย่ำกระหม่อมมัน ย่ำกระหม่อมมันเพื่อน รอพี่แพนด้าย่ำกระหม่อม ดักขากลับช็อตเนี้ยชุดเดียวตายแน่นอนไม่ต้องห่วง แกไม่รอดแน่ ขึ้นมาสวย
เป็นก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ
เอาเปลี่ยนดีกว่า อย่าเอาตายนะ ไม่ยอมลงม้า นี่ก็ต้องโดนใส่นัวอย่างแน่นอนครับ กำลังไปเพื่อนวิ่งอยู่ เลนล่าง is coming is coming อุ้ยแข็งสวยจัดเพื่อนเราแข็งสวยจัดเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาจริงอ้าวเรียบร้อยอย่างนี้ สวยครับผมอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับคนดู ก็เวลาเราประกอบดาบนะครับหรือว่าอยู่ในร่างนี้นะครับคนดูมันก็จะทำให้เราถึกขึ้นนะครับจาก35เป็น40เมื่อเรากดใช้ skill นะ นี่นะครับอยู่ในร่างที่เราประกอบดาบนั่นเองนะครับ ก็ถึกขึ้น 40% ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยนะเวลาเราแบบชาร์จอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็มองว่าแพ้เหมือนเดิม florentino นะครับ <laughs> โดน florentino นัวเหมือนเดิมครับ true damage ถึกขึ้น 40% ก็จริงแต่โดน true damage ไปก็ไม่ไหวอยู่ดีตัวมันก็ไม่ได้เอามาบวกกับ florentino อยู่แล้วอะเนาะ นี่แน่สวยครับผม อุ้ยโคตรโหดอะโอ้ my god ไม่ได้เล่น YENA ป่ามานานมากแล้วนะ มันคือสีเข้มเกินปุยมุ้ยกำลังไปเพื่อนใส่นัว เดี๋ยวมันก็มาเอาแดงดักนี่แหละ นั่นแหละเพื่อนตีไป แล้วทีมเราโหดด้วยดิประเด็นอะโจ๊กเกอร์โคตรเอาอะเกมเนี้ยบอกก่อนค่า 50 แล้วอะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วมันใส่นัวจริงมันฆ่าจริงนะเอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> มันดูโลกๆนะ nakroth อะฮะ มันดูแบบแปลกๆนะดูโลกๆยังไงไม่รู้เลยนะ ยังไงมันก็ต้องมาสักคนหนึ่งแหละ นี่ไงเหยื่อมาแล้ว
ใจ ตัวเอง
2 1 2 2 2 4 เรียบร้อยครับการ combo 1 2 1 ulti อย่างก็มีคนซวยแน่นอนครับ ยกไปแล้วไม่ใช่เหรอเราอะนี่เน่นี่เน่แล้วจะไปไหนนี่เน่กดวิ่งทำไมกดวิ่งทำไม เอาวิ่งมาไม่ยอมเอาฟิกก็ต้องโดนทำโทษนะครับจานอย่างเงี้ยและอารัมเขาน้อยใจไปเนี่ยคือทีมโยนเกมครับเขาก็เลยแบบน้อยใจไง ก็ขอแบบไปคนเดียวอยู่คนเดียวแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ใครเขาทำเขาน้อยใจปะน่ะพี่มาแล้วน้อง สวัสดีครับ แปะ สวยงามครับผมช็อตนี้ แบบนี้มีคนซวยอย่างแน่นอนครับ มังกรไม่ต้องเอาแล้วมังดักอย่างเดียวเลยเนี่ยเกมเนี้ยเกมนำแบบนำขาด ขาดนำจัด2 1 2ตายนะ1 2 1เฮ้ย ไม่ลงหมานี่เน่ไม่ยอมลงหมานี่เน่ก็ต้องโดนใส่นัวไปครับ แต่ mage นั่นแหละน่าจะต้องออกทอยอะดูทรง ล็อกชิลดีกว่าเดี๋ยวเรามาออกล็อกชิลลองดูดีกว่าครับอยากจะลองดูว่าอารัมเวลามันจับเนี่ยมันจะกดล็อกชิลได้ไหม ต้องลองดู go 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 อ้าวสวัสดีครับ แตะแตะสวยเลยครับช็อตนี้ มีคนตายอย่างแน่นอนครับล็อกชิลล็อกชิลเดี๋ยวลองโอนิอาร์มแล้วก็ล็อกชิลมา ดูว่ามันจะไหวไหมอ้าวแข็งสวยอย่างนี้ก็ รวบ2จับไหม อุ้ยไม่โดน ขโมย buff ฟ้านาคอสดีกว่านาคอสสวัสดีครับ แกไม่รอดแน่นาคอสฉันบอกเลยแกเต็มตัวเลยยังไงก็ต้องมาไอหมูตุ๋น เงียบไว้อย่าใจเสีย นั่นแหละมันมาแล้วเห็นปะเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ว่ะมันเหมือนรู้ว่าอยู่ในป่าเอ้ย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 มันกด slash แล้ว เฮ้ อยู่ก็ slash ไปนู่นเฉยเลย อย่ายิงโอ้โหไวโอเมก flicker ยิงผมอะมันเกินไปเป้าเฮ้ยดูดิเฮ้ยดูไวโอมันยิงเฮ้ย โอ้โหอยู่ใกล้ๆมึงยัง flicker ยิงอีกเหรอจานขอล็อกชิวก่อนเลยละกัน อารัมดันคลิปรัวๆบอกเลยอารัมแบบน่าจะเลิกเล่นแล้วอารัมบอกเหนื่อยว่ะเจอทีมแบบนี้ฉันนี่เหนื่อยมากเลยนะพี่คะ นี่ฉันนี่เหนื่อยมากเลยนะพี่คะ อารัมก็เลยบอกว่าขอดันคนเดียวพอนะครับผมอะไรอย่างนี้ ใส่นัวมาดิเพื่อนเอาดิ เอาดิเพื่อน เอาดิเพื่อนไปให้มันจับดิเพื่อนไปให้มันจับดิเพื่อนไปให้มันจับไปให้มันจับไป อย่างนั้นแหละครับเฮ้ยมาที่มังกรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามตัวสามตัวเฮ้ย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 โอ้โหไล่เลยเหรอเวอร์จัด เก็บ stack ให้ครบแป๊บ สวยดักซ้ายไปช็อตนี้ ดักซ้ายต้องมา ขอคลิปกลางอะไรกันนะ มันวิ่งกลับบ้านยาวเลยอะ เฮ้ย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 พี่มาแล้วพี่มาเฮ้ยหมามันไล่หมามันเอานะ หมามันใส่นัวนะเฮ้ย ให้มันป่าจริง จะได้เราชิวแล้วครับเฮ้ย <laughs> warp ใส่ด้วย <laughs> warp ใส่เขาด้วยดิทีมเอกมันเวอร์เกินไปหรือเปล่า โอ้โห warp ใส่เกินเวอร์จัดๆเจอกันที่บอกคนดูแค่นั้นแหละผมบอกเลยเฮ้ยถึกขึ้น 40% เฮ้ย มันถึกขึ้นอยู่นะ แต่ก็ตายอยู่ดีครับเจอช็อตเมื่อกี้มา เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคครับคนดูมาอันนี้เอาใหม่ของจริงของจริงแต่มันก็ถึกขึ้นอยู่นะขนาดผมได้โซลิเวอร์นะเงินมันก็ 7,000 ด้วยนะมันก็ไม่ได้ห่างเอกเยอะเลยนะเงินน่ะถือว่าแบบก็ค่อนข้างที่จะอ้าวชิบหายแล้วแพนด้าโดนปิดดักนี่แหละเพื่อนสวยสวยมากกิ้งหน้ามาดิกิ้งหน้ามา ครอบเลยกู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนกดไม่เห็นได้เลย เฮ้ย ไม่เห็นได้เลย มันยังไม่ได้ปรับมาหรอหรือยังไงวะ <laughs> หรือว่าคนละแผ่นวะ เอกดูแผ่นผิดเหรอ <laughs> ไม่เห็นได้เลยอ่ะ ผิดแผ่นปะเนี่ย คนละแผ่นเหรอ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมน่าจะผิดแผ่นอะดูทรงอ้าวสวยอย่างนี้เออสวย <laughs> เศร้าอ่ะ กูอยู่แผ่นไหนวะเนี่ยแม่งเอ๋ย น่าจะอยู่คนละแผ่นว่ะจานโอ้ my god อยู่คนละแผ่นแน่ๆสวยครับแพนด้าจบเลยเหรอเพื่อนเอาก่อนฆ่าก่อนเพื่อนฆ่าก่อนเอ้ย โอ้ my god เออผมอยู่คนละแผ่นเปล่าวะ ทำไมรู้สึกเหมือนเห็นผ่านๆว่ามันสามารถกดล็อกชิลได้ในขณะโดน stun เดี๋ยวนะ มันกดล็อกชิลได้ในขณะที่โดน stun แปลว่าไม่ได้โดนจับโดนจับมันไม่ stun สินะ ไม่เป็นไรช่างมันครับคนดูเราอาจจะจำผิด patch ครับผมโอ้โหมาว่ะของแท้เลยว่ะโอ้โห คิวกันยับยับ damage นี่ผมน้อยกว่าโจ๊กเกอร์แค่ 0.1% oh my god โอเมเจ้า ถือว่าก็ YENA ปรับใหม่มามันก็ถึกขึ้นนะ มันก็ดีอ่ะถึกขึ้นจาก35เป็น40นะครับแล้วก็เลือดพื้นฐานนะครับมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับก็YENA นะครับในการปรับ patch ในวันที่12ตุลาคมก็มีประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้ทำคลิปตัวไหนอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description มาพูดคุยกันนั่นเองนะครับยังไงวันนี้น้องเอกขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ